ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ เหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้ เหนือกบาล
เล่าให้เราฟังหน่อยสำหรับการสัมผัสหลวงปู่เดินหนเหรอ เอ่อ เอาแบบนี้ เป็นอะไร เป็นเหนือกบาลของจุอีกท่านหนึ่งกันแล้วกันนะคะ จุเล่าอย่างนี้แล้วกันเนาะ เผื่อให้เป็น เป็นการเผยแผ่ในมุมของหลวงปู่ อย่างนี้ก่อนนะคะ จุเริ่มต้นเนี่ย เล่าให้ฟังนะ ก่อนปิดสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าสายสุดท้ายเราหมดแล้วนะคะ จบมาสายที่ห้าเป็นสายของอีจุเอง <laughs> อย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจูเล่าให้ฟัง เพราะมีพี่ๆท่านอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่เดินหนหรือหลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ อย่างนี้ก่อน อันนี้เล่าเหมือนเล่าละครแล้วกันนะผู้พี่ เล่าเหมือนฟังนิยายเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน เรายังอยากย้ำเรื่องนี้ เพราะว่าอยากให้พี่ๆบางคนที่เชื่อโอเค แต่ถ้าบางคนรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจสามารถย้ายได้เลย หรือไม่ฟังเราเองเราก็จะไม่ว่าเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่จุเกิดกับตัวเอง หนึ่งคืออย่างที่ทุกคนฟังมาทั้งหมดเลยคือจุอะไม่ได้รู้จักหลวงปู่หรือหลวงพ่อท่านใดเลย องค์แรกที่รู้จักก็หลวงพ่อกวย แล้วก็เคยเล่าในรายการไปแล้ว เพื่อพี่ๆไปสามารถไปฟังในรายการอีจุได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเข้ามาในวงการที่เป็นพระเกจิมากขึ้น แต่เป็นพระเกจิที่มรณภาพไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเจอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วเราก็มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ท่านหนึ่ง ซึ่งพี่ท่านเนี้ยเขานับถือหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็นำมาเล่าให้เราฟัง ซึ่งจะเป็นเคสเดียวในตอนที่เราได้รู้จักท่านนะ เวลาที่เราไปทริป เอ่อ เขาเรียกว่าทริปเนี่ยก็ไม่เชิงอ่ะ เป็น เป็น เป็นไปไหว้พระละกัน แล้วก็เป็นการไหว้พระอันเดียวกันกับน้องเก่งในเรื่อง ในเรื่องแรกที่กูขอบิณฑบาต อย่างนี้นะคะทุกคน พอเราได้ไป ไปไหว้พระด้วยกันเนี่ย เราก็จะมีเรื่องเล่าเนาะ เชื่อว่าเวลาที่วงสนทนาของเวลาที่คนไปไหว้พระเนี่ย ก็จะไม่เล่าเรื่องผี ก็เล่าเรื่องพระ พวกพี่ๆเขาเนี่ยก็เล่าเรื่องหลวงปู่ให้เราฟัง ท่านก็บอกว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นหลวงปู่แบบนี้ พวกเขาบูชาและนับถือ เริ่มต้นจากการที่พวกพี่เขาเอาวัตถุมงคลมาให้เราดูก่อนว่าเนี่ยพี่จูช่วยดูให้หน่อยว่าวัตถุมงคลเนี่ยของของหลวงปู่เนี่ยดีไหมอ่ะพอเราได้จับเราได้ดูแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โห เราเห็นเลยนะว่าเป็นท่านขึ้นมา เราเห็นเลยว่าเป็นเป็นรูปลักษณ์แบบไหนท่านเป็นคนสูงใหญ่เหมือนคนโบราณแบบไหนแล้วบารมีคือสุดแต่สิ่งที่จูเห็นเลยคือจูเห็นเป็นภาพที่ท่านนั่ง แล้วก็ ตอนท่านมรณภาพนะทุกคน เป็นภาพนั้นถ้าทุกคนรู้จักหลวงปู่เดินหนหลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะท่านจะรู้ว่ามันจะมีภาพที่ท่านนั่งแล้วก็มรณภาพไปซึ่งจูเห็นภาพนั้นเป็นภาพท่านเราก็โอ้ว้าวละสุดยอด คราวนี้ การไปไปไหว้พระของเราเนี่ยมันจะมีวัดหนึ่งที่ เราจะต้องเดินเดินลงถ้ำแต่เราไม่ได้เลือกเดินเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลแล้วคนดันเยอะ พอคนเยอะเนี่ยเราไม่สามารถ เดินไปได้ต้องใช้เวลานาน พี่คนที่ ที่ที่นับถือหลวงปู่เนี่ยเขาก็แนะนำบอกว่าพี่จุพี่จุเราไปวัดทุ่งสมอกันไหม ซึ่งตอนนั้นเราอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ เราก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเราขอถามทุกคนก่อนเพราะว่าเรามากันหลายคน เราไม่ได้มาคนเดียว เราก็ถามพวกพี่ๆเขาว่าสะดวกในการที่จะไปวัดนี้ด้วยกันเลยไหม เพราะว่าณถ้าเราจะต้องต่อเพื่อเดินลงถ้ำเนี่ยมันใช้เวลานานมากซึ่งทุกคนเนี่ยก็อยากไปพออย่างที่บอกว่าเรื่องเล่าเวลาที่เรานั่งเล่าด้วยกันเวลาที่ว่างเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าของเกจิอาจารย์เป็นเรื่องเล่าของความ เหนือกบาลของแต่ละท่านเนี่ยมันมีความว้าวที่ทุกคนอยากไปอยู่แล้ว พอเรื่องราวนี้บอกมาทุกคนก็ไปค่ะเราก็ไปที่วัดทุ่งสมอโดยที่จุไม่รู้จักวัดทุ่งสมอมาก่อนเลย และไม่รู้ว่าวัดทุ่งสมออยู่ตรงไหน ระหว่างเดินทางไปนะคะทุกคนตอนที่จูนั่งอยู่บนรถตู้เนี่ย กำลังรถเด็กกำลังผ่านไปละขับผ่านไป จุเห็นนะคะว่า <coughs> มันมีไฟแดงอยู่ข้างหน้า แล้วก็เห็นน่ะเป็นลำแสงแล้วมันพุ่งไปทางขวา จุก็ถามพี่คนที่เขาเคยมาเนี่ยเขาเคยมาแล้วที่วัดนี้ที่เขานับถือหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะคะจุก็ถามว่าวัดเนี่ยมันเลี้ยวขวาใช่ไหม พี่เขาอุ้ยจริงจุรู้ได้ไง จุก็ไม่ได้ไม่ได้บอกนะคะว่าจุเห็นเป็นแบบไหนแต่วันนี้จุเล่าให้พวกพี่ฟังเลยว่าจุเห็นเป็นลำแสงสีขาวเนี่ยแล้วมันเลี้ยวขวาไป อ่ะแล้วไฟแดงปุ๊บรถตู้ก็เลี้ยวขวาเข้าไปจริงๆค่ะ พอเลี้ยวขวาเข้าไปได้แป๊บหนึ่งก็มีลำแสงเนี่ยพุ่งเลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วมันก็เป็นวัดแล้วก็เป็นรูป รูปบูชาเออใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเขาเรียกรูปปั้นเหรอทุกคน เป็นรูป รูปปั้นท่าน ตอนท่านมรณภาพนะคะ เป็นภาพที่มี เป็นภาพที่ผอมๆ แล้วก็เป็นภาพที่ท่านมรณภาพ รูปปั้นอยู่ในวัด เราก็แบบหูว้าวแล้วอะ เราว้าวแล้วอะ เรารู้สึกแบบ เจ๋งจังเลย อย่างนี้เลยนะ เรารู้สึกว่า ท่านเมตตาจัง ทำให้เรารู้สึกได้ว่าท่านอยู่ตรงไหน เราก็เดินเข้าไปแล้วเราก็ไหว้ แล้วเราก็เห็นเลยอะว่าท่านนั่งอยู่ บารมีท่านคือ ใช้คำว่าตาแตก อธิบายได้ยาก ถ้าวาดรูปเก่ง อยากจะวาดรูปให้ดูเลย แต่วาดรูปไม่ได้เรื่อง อืม ใช่ ตอนนั้นได้กลิ่นหอมด้วยถูก แต่วาดรูปไม่ได้เรื่องก็เลยไม่รู้จะวาดยังไง พวกพี่เห็นภาพเหมือนที่จูเห็นในภาพนั้น ทำให้เราอะศรัทธาหลวงปู่ หลังจากนั้นเราได้ไปไหว้ท่านใน เอ่อ ที่พระธาตุดอยตุงอีกรอบ แล้วก็ได้น้ำมนต์ท่านมา พอเราอะได้ไปพูดกับท่าน อันนี้คือความเชื่อนะ ของจูคนเดียวนะ ไม่รวมคนอื่นเลย หลังจากที่จูได้ไปไหว้ท่านที่พระธาตุพนมอะ เนื่องจากว่าจูทำเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ และตัวเองก็ถอนไม่เป็น หรือทำเรื่องราวเกี่ยวกับแบบเอาไล่ผีไม่เป็น เราไม่ใช่หมอผี เราเป็นแค่คนเห็นเลยตั้งเพจชื่อว่าอีจุ สวัสดีค่ะแป้ง พี่แป้ง โอ้โห F เอฟ ซี จากอเมริกา อเมริกาตอนนี้กี่โมงนะ เช้าใช่ไหมพี่ พวกหนูใกล้นอนแล้วนะพี่ เออ เสร็จแล้วพวกเราก็ ไหว้พระธาตุเสร็จ จุก็พูดกับท่านนะ เพราะว่าจุเห็นท่านเนาะ จุก็พูดกับท่านว่าจุทำเรื่องราวเกี่ยวกับ กับการ กับการมองเห็นแบบนี้ แต่ว่าจุอะไม่ได้คิดว่าจะต้องเรียน ไม่ ไม่ได้คิดว่าจะต้องอยากปราบ ไม่ ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย เพราะรู้สึกว่ายังอยากเป็นคนธรรมดาเหมือนคนทั่วไปอยู่ ท่านก็บอกว่าท่านมีน้ำมนต์ธรณีสารที่ท่านจะทำให้ เพื่อให้จุเนี่ย เอาไว้ให้กับ อาบน้ำ เพื่อให้ใครที่มีปัญหาเรื่องราวกับ พวกโดนคุณไสยโดนลมเพลมพัด หรือโดนของอ่ะที่พวกเราเรียกกันเนี่ย ให้เอาไปอาบ มันจะดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็ยึดน้ำมนต์หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยเป็นที่ตั้ง คนมาที่ร้านเราให้ทั้งหมด เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เห็นผลแบบสุดๆ อันนี้คือเรื่อง ที่จุแบบ เหนือกบาลจริงๆสำหรับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ